สวัสดีเพื่อนๆชาวแฮร์รี่พอตเตอร์กันด้วยนะ เนื่องจากว่าเมื่อวานเนี่ยผมได้ลองเล่นมาแล้วจนผมสามารถเข้าใจถึงตัวเกมมาแล้ว เอาเรียกแบบนี้ดีกว่า ผมเข้าใจมาแล้วว่าตัวเกมเป็นยังไงออกแบบมาแบบไหน และสิ่งที่เราควรที่จะต้องทำหรือเรียกง่ายๆว่าจัด deck ยังไงอ่ะจัดการ์ดของเราอ่ะยังไงดี เดี๋ยวก่อนหน้าก่อนสิ่งอื่นใดเนี่ยผมต้องเรียกง่ายๆว่าเป็นการจำแนกก่อน เพื่อที่ว่าทุกคนจะได้เข้าใจเห็นภาพตรงกันก่อนนะครับ อย่างแรกเลยก็คือมันจะเปลี่ยนในมันจะมีในส่วนของ summon แล้วก็ส่วนของเวทมนต์มันมี2ส่วนทีเนี้ย summon เนี่ยมันมีแยกด้วยนะ summon เช่น ตีระยะไกลตีระยะไกลก็เป็นตัวนี้ เห็นไหมเวลาที่เราเรียกขึ้นมาเนี่ยมันจะยิงธนูแบบไกลๆ อันนี้เอาให้ชัดเจนก่อนแต่ damage อาจจะไม่ได้รุนแรงอะไรมาก เห็นไหมอันนี้เอาให้ชัดก่อน อันนี้คือตัวแรกผมต้องยกตัวอย่างก่อนนะครับ อันดับต่อมาก็คือในส่วนของแมงมุมเนี่ยหลังจากที่เราเรียกมาแล้วมันเป็นแมงมุมสำหรับ monster แบบแถวหน้าก็คือเรียกมาปั๊บเนี่ยให้ไปโจมตี โอเคไหมเห็นไหมมันมีทั้งสายเหมือนเป็นสายยิงไกลก็คือสาย damage อ่ะจะเรียกงั้นก็ได้สายตีไกลแล้วก็สายตีใกล้นี่แยกก่อนนะครับ อันดับต่อมายังมีอีกนะครับ สาย heal ก็มีครับ อันนี้อยู่ด้านหลังเนาะแล้วก็มันเรียกว่าจะเป็นการ heal แบบเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นหลังจากที่เรารู้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องเวลาที่เอามอนออกมาเนี่ยควรเลือกแถวให้ถูก ว่าจะโยนไปข้างหน้าจะโยนไปข้างหลัง จะได้โยนถูกไง อันดับต่อมายังมีอีกนะครับ เดี๋ยวนะสายโจมตีสายข้างหน้า อันนี้สาย support ครับ เป็นยังไงก็คือหลังจากที่เราเอาไอ้ตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้เรามี mana เร็วมากยิ่งขึ้น คือมันจะขุดหา mana ให้เราอ่ะ เช่น mana จะต้องใช้4เงี้ยมันอาจจะเราอาจจะมี3เงี้ยแม่งก็ขุดขึ้นมาให้เป็น4ทันทีเนี่ยเห็นปะโยนให้แบบเนี้ยมันจะโยนให้แบบเขาว่าเป็นตัวที่ support อีกเช่นกันนะครับ อันดับต่อมายังมีอีกนะฮะ ในส่วนของ เป็นอันนี้ ใช่ อันนี้เรียกว่าเป็นหยักไย่หรือว่าเป็นรังแมงมุมนั่นเอง หลังจากที่สร้างรังเสร็จแล้วเนี่ยจะปล่อยลูกกระจ๊อบออกมาเรื่อยๆ เห็นไหมอันนี้ก็เรียกว่าเหมือนเป็นสายแบบ ยังไงเดียเป็นสายผลิตมอนเรื่อยๆให้เราอ่ะก็หมายความว่าต้องเป็นสายอยู่ด้านหลังเหมือนกัน อันนี้หลังจากที่เราจำแนกได้แล้ว ดังนั้นมีอีกนิดนึงตัวนี้ด้วย อันนี้เอาให้แบบเคลียร์นะ ตัวนี้มีหน้าที่เป็นต้นไม้เนี่ยมันจะทำการเห็นป่ะโจมตี monster ที่เข้ามาหมายความว่าไอเนี่ยคือสาย support ครับเอ้ยผู้ผิดเป็นสายป้องกันเราอ่ะ โอเคไหมหมายความว่าถ้าอีกฝ่ายเนี่ยเอาตัวละครมาแบบเยอะๆเสก summon มาเยอะๆเราก็เรียกอันนี้ขึ้นมาน่าจะเหมาะสมที่สุด โอเคไหมโอเคไหมอันดับต่อมาอันนี้เอาอีกเป็นสายโจมตีอยู่ข้างหลังซึ่ง damage เนี่ยมันอาจจะไม่ได้มันคล้ายๆกับเอ้ยผิดอันปะวะ อันนี้ โอเคถูกแล้วถูกแล้วอันนี้คือเป็น monster ที่โจมตีอยู่ด้านหลังนะครับหลังเรียกออกมาเสร็จแล้วเนี่ยเห็นปะ คือมันจะเป็นแมงป่องเนี่ยแล้วมันก็จะโยนมาเรื่อยๆโยนมาเรื่อยๆนั่นเองนะครับอันนี้เอาให้ชัดเจนก่อนนะหลังจากนั้นเนี่ยเราสามารถจำแนกได้แล้วพอจำแนกได้เสร็จเราควรที่จะรู้ว่า ถ้าอย่างเนี้ยเราควรเอาเข้ามา เวลาไหนอะไรอย่างเงี้ยงงว่าคือมันจะได้ถูกจุดอะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะซวยนะอันดับต่อมาในส่วนของเวทมนต์เนี่ยก็มีคล้ายๆกับ summon เลยสรุปแบบนี้คล้ายๆกันโจมตีป้องกันแล้วก็เป็นในส่วนของเนี่ยล็อกไว้เนี่ยควบคุมเมื่อมัดรวมเมื่อให้มันอยู่ร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยเห็นป่ะแล้วจะได้โจมตีทีเดียวเห็นไหมมันมีหลายแบบชัดเจนนะครับคือมันจะคล้ายๆกันเอาง่ายว่าคล้ายๆกันเนาะหลังจากนั้นที่เรารู้แล้วว่าอ๋องั้นแปลว่าไอตอนที่เราเลือกมอนเนี่ยเราควรเลือกแค่อย่างละหนึ่งใช่ไหมถูกต้องครับเช่นถ้าเป็นสายโจมตีก็ควรเอาเป็นแค่ตัวเดียวเห็นไหมถ้าสายตีไกลก็ควรเป็นแค่ตัวเดียวไหมเห็นไหมเห็นไหมพอหลังจากเราแยกได้เสร็จแล้วเราก็จะสามารถรู้ได้ไงเห็นไหมเห็นไหมหวังว่าน่าจะเคลียร์เห็นภาพนะครับแล้วก็มีสายป้องกันสักตัวหนึ่งก็คืออันนี้เอาไว้ป้องกันตัวหนึ่งนะครับแล้วก็สาย อย่างตอนเนี้ยเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนนะก็คืออย่างไอ้ลังเนี่ยเอาออก เห็นไหมแล้วก็เอาไอเนี่ยออกด้วย แล้วก็เอาธนูเข้ามาแทนเพราะว่าจะเป็น damage อยู่ข้างหลัง ชัดเจนป่ะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูของตัวนี้กันบ้างเนี่ยคือเป็นในส่วนของไปข้างหน้าเห็นไหมขวิดเลยปึ้งเนี่ยอย่างเงี้ยก็คือตัวอยู่ข้างหน้าเหมือนกันอ่ะตัวอยู่ข้างหน้าทีนี้เราก็เลือกมา2แบบว่าจะมีแบบไหนแมงมุมแบบหนึ่งไหม อันนี้แบบหนึ่งไหม ก็เลือกเอาหรือเอาเป็นนกดีเลือกเอาเลยเลือกเอาเลยไม่มีผิดนะครับหรือว่าจะเป็นตัวแมงป่องตัวนี้ดีเห็นไหมเรียกว่าแมงป่องไหม เพราะหลังจากใช้เสร็จแล้วมันจะวิ่งไวมากมากมากยิ่งขึ้นด้วยอ่ะ ผมเรียกไม่ถูก <laughs> ครับขอเรียกว่าแมงป่องแล้วกันเนาะเนี่ยเห็นป่ะพอสักระยะเนี่ย เรียกขึ้นมา โอเคไหมโอเคไหมแล้วก็มีแมงป่องตัวหนึ่งอันเนี้ยมีหรือไม่มีก็ได้ส่วนตัวผมมองมันเป็นสาย support นะครับแต่ผมจะเอา support ตัวนี้ขึ้นมาแทนเพราะว่าต้องการที่จะเอาในส่วนของ mana จะได้มีมากขึ้นนะครับคืออยู่ข้างหลังแล้วก็เอา mana ให้เราเนาะแล้วก็ไอเนี้ยเอาไว้อยู่ข้างหน้า นั่นเองอ่ะจากนั้นก็จัด deck นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวขอเคลียร์สักครู่อ่ะพอหลังจากนั้นนะครับสิ่งที่เราต้องทำต่อก็คือเราเคลียร์เรื่องมอนละหลังจากนั้นก็คือในส่วนของเวทมนต์เนี่ยเราก็ต้องแบ่งอีกนะครับว่าเวทมนต์สายโจมตีเวทมนต์สายแบบสมมุติว่าถ้ามีมอนมาหาเราเยอะๆเนี่ยเราก็เรียกว่าใช้ อันเนี้ยเพื่อให้มันถอยหลังออกไปเห็นป่ะเพราะท่านี้อาจจะไม่เหมาะที่เราจะใช้กับคน ชัดเจนป่ะหมายความว่าเวทมนต์เนี่ยมันก็แบ่งออกเป็น2อย่างอีกเฮ้ยตีคนไหมเฮ้ยหรือตีมอนดีเห็นไหมก็แบ่งแยกแล้วพอผมรู้แล้วผมก็แบ่งเลยเห็นป่ะอันนี้เอาไว้กันมอนนะอันนี้เอาไว้ตีคนนะส่วนอันนี้ถ้าเวลาคนเรียกมอนมาเยอะๆก็ปึ้งเดียวหายเรียบ ชัดเจนนะครับหมายความว่าตอนเล่นเนี่ยคุณก็ต้องรู้ว่าคุณควรจัด deck แบบไหนแนวคิดเป็นยังไงหวังว่าน่าจะเข้าใจเคลียร์กันนะหวังก็ไม่รู้ว่าจะงงหรือเปล่านะโอเคเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูอย่างแต่ว่าทีนี้มีเพิ่มเติมอีกนะครับอย่างเมื่อกี้เราเลือก summon ไปละ แต่เรามีเพิ่มเติมคือเราสามารถเรียกเพื่อนขึ้นมาได้อีกเห็นไหมซึ่งจะเป็นเฮอร์ไบโอนี่ก็ได้ข้อดีของเฮอร์ไบโอนี่สมมติว่าถ้าเราเรียกขึ้นมาแล้วเนี่ย เราใช้เวทอะไรก็ตามเฮอร์ไบโอนี่จะใช้เวทตามเราดังนั้นถ้าใครจะเอาเฮอร์ไบโอนี่มา คำแนะนำมีอย่างเดียวก็คือคุณควรที่จะต้องมีเวทมนต์ให้เยอะก่อน ชัดเจนป่ะงงว่าเวลาเลือกบางทีก็ควรมีเวทมนต์ไว้เยอะๆอ่ะไม่งั้นมันจะไม่คุ้มนะครับดังนั้นเวลาจัดควรจัดเป็นแบบนี้เห็นไหมเฮอร์ไบโอนี่อยู่หลังสุดก็ได้หรืออยู่ตรงกลางก็ได้นะครับส่วนไออันเนี้ยเดี๋ยวผมเอาอันนี้มาแทน เฮอร์ไบโอนี่มาหลังนะครับหลังจากที่เล่นแล้ววิเคราะห์ได้แล้วไงว่ากูต้องเล่นแบบนี้นะชัดเจนนะหลังจากนั้นนะครับที่เรารู้แล้วก็เดี๋ยวเข้าเกมเล่นให้ดูว่าแบบคร่าวๆว่าตอนเล่นน่ะแนวคิดจะเป็นแบบประมาณนี้นั่นเองนะครับมาครับหลังจากที่เมื่อกี้ผมบอกวิธีการเล่นแบบคร่าวๆไปแล้วดังนั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราเรียกง่ายๆว่าจะมาเล่นให้ดูนั่นเองนะฮะโดยการเล่นอย่างที่ผมบอกนะว่าเป็นมอนเนี่ยจะต้องมีแนวหน้าแนวหลังใช่ไหมแล้วก็เวทเนี่ยจะต้องเอาไว้ใช้กับคนด้วยอะไรด้วยนั่นเองนะมาตอนนี้อยู่แรงบอลแล้วนะครับเมื่อวานเล่นไป น่าจะ ก็สักระยะอยู่ครับแต่ว่าวันนี้หลังจากไปนั่งคิดๆแล้วมันต้องจัดอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย มา เจอกับคุณโซอี้ใครก็ไม่รู้ ดั้งเดิมเอาออกมาก่อนเลยนะครับไว้ยิงไกลๆนะ จากนั้นเดี๋ยวเอาในส่วนของเพื่อนเราออกมาก่อนเพื่อไปยิงข้างหน้าผมบอกแล้วแล้วก็อันนี้ เอาไว้เพิ่ม เวทของเรา โอเค ตีเลย วึบ จากนั้นนะครับเดี๋ยวอันนี้มาตรงกลางเลยครับ วึบเห็นป่ะเนี่ยมันเป็นตัวที่เอาไว้กันครับเห็นป่ะผมบอกแล้ว ยังขุดให้เราอยู่นะฆ่าคู่เลย ไม่ทันแฮะ เอาม้าขึ้นมาต่อครับ โอเค ขุดต่อขุดเวทต่อ ติดใบว่ะ ไม่มีปัญหาเห็นป่ะแต่ว่าเราม้าเรายิงยาวเนาะแล้วก็ยังมีตัวเพิ่มเวทอีก ขอนกขอนกขอนกเอานกมา อันนี้นกฟีนิกซ์ผมเพิ่งเปิดได้นะครับเห็นได้เนี่ยเขาเริ่มฆ่าม้าเราแล้วแต่ว่าเราได้เป็นฟีนิกซ์มาแล้วไงก็ไม่ใช่ปัญหาละ อันนี้คือผมยังไม่เลือกไอ้นี่ขึ้นมานะยังไม่เอาหินขึ้นมาเพราะว่ารออยู่ ถ้าอย่างเงี้ยเอาเลยเอาเลยอย่างเงี้ยเอาเลยครับเพราะว่าจะได้กันเห็นป่ะเนี่ยแล้วก็ใช้เวทไฟเพื่อดักเลย ปุ๊บต่อเอาม้าต่อครับ เห็นไหมแล้วก็ดึงเล่นต่อแล้วก็เอาเวทต่อครับ เดี๋ยวต้องเรียกคือไบโอนี่และไม่งั้นไม่ไหว ว้าอีกคนเล่นเป็นเหมือนกันเนี่ย เอานกมาก่อน นกนี่ไม่สามารถฆ่าได้นะครับยาวโอ้โหแม่งฮิวเลือดดีว่ะ ปึ๊บโอ้ยหมดแล้ว โอเคไป เดินหมดแล้วอะ เฮอร์ไมโอนี่ช่วยหน่อย ต่อไปเดี๋ยวเล่นเวทเลยนะครับเนี่ยแล้วก็กันต่อ เพิ่มเวท โหยอีกฝ่ายนี่ก็ของดีอยู่นะเนี่ย โอเค กันหน่อยนะไม่งั้นไม่ได้เดี๋ยวยืนนิ่งๆก่อนโอ้โหจะตายอยู่แล้วตายตาย วึบตายว่ะโอ้โหพอดีเลย อีกคนก็เล่นดีอยู่นะเนี่ย เฮ้ยถือว่าเล่นดีถือว่าเล่นดี ผ่านเลยคนนี้ โอเคนะอันนี้คือเกมเล่นแบบคร่าวๆนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยมันก็น่าจะอยู่ที่การ์ดแล้วล่ะเนาะอ่ะเดี๋ยวเล่นให้ดูอีกเกมแล้วกันนะครับ ก็อย่างที่บอกแหละว่าหลักการเล่นอ่ะมันจะเป็นแบบประมาณนี้แหละแล้วก็ตัวหลักๆเนี่ยตอนนี้สิ่งที่ต้องรออ่ะคือการ์ดครับที่มีการ์ดเยอะมันจะทำให้เราเก่งขึ้นเนาะแล้วก็สิ่งที่ขาดเนี่ยคือ MP ชัดเจนนะครับ MP นี่สำคัญมากๆนะเพราะว่าถ้าไม่มีเราก็ใช้เวทไม่ได้ถูกไหมอย่างเมื่อกี้มีเวทแบบเยอะๆก็แทบจะไม่ได้ใช้เลย เขาน่าจะเคลียร์เห็นภาพกันเนาะ อ่ะมาอย่างแรกเดี๋ยวปล่อยออกไปก่อนเหมือนเดิมนะครับอ่ะอันนี้เอาขุดขึ้นมาก่อน แล้วก็อันนี้ม้ายิงนะครับแล้วก็ปุ๊บเป็นตัวแท้งเลยเห็นไหมว่าเขามีอยู่ด้านหลังเดี๋ยวผมฆ่าด้านหลังก่อนเลยนะครับ วืบอุ้ยโดนลืมดู เนี่ยเห็นป่ะคอยให้มันขุดมาให้เรานะครับ จากนั้นรอเวทมานาแป๊บนึงรอเลเวล7นะรอเลเวล7รอดีป่ะวะไม่น่าได้รอละเดี๋ยว ขุดรอก่อนขุดโอเคคุ้ม
I'll get you for this.
อึบเลเวล5โอเคป้องกันหน่อยป้องกันหน่อย เนี่ยเห็นป่ะเนี่ยข้อดีของมันนะครับเห็นป่ะเพราะว่ามันจะกันให้เราได้เว้ยผมบอกแล้ว แต่อีกฝ่ายก็ขุดเหมือนกันนะโอเคเอาม้าช่วยยิงต่อ เอ้ยลืมดูไห อ่ะเกมนี้เราเริ่มได้เปรียบละ ต้องฆ่านะครับฆ่าข้างหลังเลยนะครับ เนี่ยเวทอะเนี่ยคือข้อดีโอเคเอาเพื่อนขึ้นมาต่อ ให้เพื่อนช่วยเล่นนะครับ เพิ่มมานาหน่อยเพิ่มมานาหน่อยอ้าวปล่อยสมุดไป เอาละหลังจากนี้เดี๋ยวเขาจะเริ่มโดนเราไล่แล้วนะเนี่ยจะเริ่มโดนละ เห็นป่ะเห็นป่ะเพราะว่าสมุดไล่ละ จากนั้นเดี๋ยวเอาไอ้นี่ยาวนะครับ ยาวยาวเก็บเวทยาวบอกเลยเก็บยาว อ้าวฟินิกซ์ขึ้นมาช่วยตีแล้วก็อันนี้เอาขึ้นมาต่อ ยาวอ่ะยาวบอกเลย อ้าวม้าช่วยแล้วเดี๋ยวจากนี้ผมจะเรียกต้นไม้ขึ้นมานะครับ ปึ๊บแล้วก็เดี๋ยวฆ่าม้าที่อยู่ข้างหลังเนาะ วับฆ่ามอนครับฆ่ามอนหลักๆเลยฆ่าให้เรียบฮะอย่าให้เหลือ ต้นไม้เราเล่นให้อยู่ต้นไม้เราเล่นให้อยู่ สมุดไปต่อรอบนี้น่าจะจบแล้วนะ ปึ๊บแล้วก็เฮอร์ไบโอนี่ น่าจะจบแล้วเห็นป่ะเนี่ย ผมชอบสมุดว่ะสมุดเวล7แม่งเก่งดี
Going.
โอเคนก แล้วก็เอาม้าช่วยตีเนี่ยเห็นป่ะเขาเดินหนีอย่างเดียวอ่ะเราแทบไม่ต้องทำเลย ได้รถอีกแล้วแต่ว่าไม่ต้องใช้นะครับ อ้าวเอาไปเลย Thunder 1ที จริงๆก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะไอ้ Thunder เนี่ยเพราะว่าใช้ตอนที่มีมอนเยอะๆแต่มอนไม่เยอะจะไม่ใช้ก็ได้สมุดไปต่อครับ เสียเปรียบเห็นเห็น <laughs> เห็นเลยนะครับ เดี๋ยวอีกสักเกมแล้วกันนะหวังว่าจะเป็นตัวอย่างอ่ะคือหลักๆอยากให้เล่นเป็นตัวอย่างให้ดูมากกว่าส่วนที่เหลือแพ้ชนะมันอยู่ที่การ์ดเท่านั้นอ่ะ มันไม่มีทางเลือกแล้วว่ะมันพูดอะไรไม่ได้เนาะการ์ดก็คือคนเติมนะครับใครเติมเยอะกว่าคนนั้นก็ชนะไปแล้วก็ ถ้าใครมีในส่วนของเวทศาสตร์มืดอ่ะผมบอกเลยโคตรเก่งเลยนะครับแต่ว่า ID ผมไม่มีว่ะอยากได้นะอยากได้ไอเวทศาสตร์มืดอะโคตรดีเลยแม่งตีมันตีแรงเว้ยพอตีแรงแล้วมันก็ใช้งานประโยชน์ได้เยอะอะเอาไว้ฆ่ามอนก็ได้ฆ่าคนก็ได้นั่นแหละ อันนี้เป็นเกมสุดท้ายนะครับถือว่าเล่นให้ดูแบบคร่าวๆนะอ่ะเอาขึ้นมาก่อน เขาเล่นอะไรสิ อ่ะขึ้นมา
Now you're in trouble.
ยัง เอาไปเลยสมุดไปก่อนเลย อันนี้เราฆ่าเลยก็ได้นะไม่ต้องสนใจนะ อ้าวนี้รอครับรอ โอเค
I'll get you for this.
โหยฆ่าตายเลยเหรอ หลบยาวอ่ะบอกเลยหลบยาวยัง อ้าวนกมา ไล่ยาวอ่ะ <laughs> ยาวบอกเลยยาว อ่ะต้นไม้ดึงด้วยเอาต้นไม้มาช่วยดึงแล้วก็อันนี้ดึงมานาต่อ ผมไม่ต้องทำเลยนะเห็นป่ะเพราะว่าเรามี2ตัวแล้วไงตัวแรกคือการตัว2คือบูใช่ไหมเนี่ยแล้วเดี๋ยวรอสมุดตายแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเอาสมุดขึ้นมาใหม่นะครับ สมุดเดี๋ยวเอาขึ้นมาใหม่ ไล่ต่อคือสมุดเนี่ยมันมี2เวลเนาะอันนี้เวลเนี้ยจะดีกว่าเพราะว่ามันจะไล่อย่างเงี้ยเรื่อยๆเห็นป่ะแล้วแม่งเร็วด้วย อ่ะอันนี้เขาเรียกเพื่อนมาช่วยนะครับ
Are you
ยังไม่เรียกดีกว่า
can't make up your mind?
เอ้า โอเคเอาไป1ดอกบ้างส่วนใหญ่เวทผมจะใช้เล่นฆ่ามอนเป็นหลักนะผมจะไม่ค่อยแบบเล่นกับคนน่ะผมมองว่า เล่นมอนดีกว่านะส่วนตัวนะส่วนตัวมองเองนะ อ่ะเนี่ยส่วนม้าเราก็ยิงเรื่อยๆเนาะเห็นไหมเห็นไหม ม้าเรายิงคุ้มอ่ะง่ายๆโอเคพอต้นไม้ตายเอาต้นไม้ขึ้นมาใหม่นะครับ เห็นปะมีตีมีอะไรม้ายิงต่อ คือเรายังไม่ได้เรียกเพื่อนคนที่2เลยนะ อ้าวโดนดึงอ้าวยิงยิง <laughs> อ้าวสมุดต่อ ไปโลดไปโลดสมุดต่อ ยาวอ่ะโดนไล่ยาวบอกเลย
I can do it with my eyes.
โอเคเขาเรียกคนมาแล้วนะครับ เอาเวทไปจากนั้นก็ปุ๊บแล้วก็เรียกเพื่อนมาบ้างนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะเสียเปรียบนะแล้วก็เรียกมาอีกทีครับต้นไม้ ดันออกไปดันมันออกไปเห็นไหมคุ้มบอกแล้วอ้าวหมาต่อครับยิงไกลๆ เห็นไหมเห็นไหมถึงแม้ว่าเรียกมาก็ทำอะไรไม่ได้ชัดเจนปะ มันดีอย่างนี้อ้าวนกต่อครับ ยิงยาวยิงยาวยิงยาว ขอบ้างได้ไหม ขอบ้าง แหมเล่นเราอยู่คนเดียวเลยอ่ะขอบ้างดิ เดี๋ยวจบเกมเลยก็ได้นะ รู้สึกรอยาวแล้วรอนานเกิน ฆ่าเลยดีกว่า อันนี้เขาน่าจะหมดวิ่งนะเดี๋ยวผมน่าจะ skill แบบยาวๆได้เลย ไม่โดนหรอก อ้าวต้นไม้ดึง เดี๋ยวเรียกเฮอร์ไบโอนี่นะครับ อ่ะมาช่วยหน่อย แล้วก็เวทนกเลย คุ้มๆบอกเลยคุ้มๆมี2นกเลยแล้วก็ไฟทีเดียว2อันนะครับ ตาย <laughs> ตายเรื่องเงี้ยตาย นั่นแหละอ่ะบอกว่าจะเคลียร์นะในวิธีการเล่นอย่างเมื่อกี้คือเล่นแบบช้าๆหน่อยเนาะก็พยายามอยากจะให้เห็นนะครับว่าถ้าเขาเลือกมอนขึ้นมาเราก็เลือกตัวนี้มากันใช่ไหมเขาเลือกอันนี้มาเราก็เลือกอันนี้มากันเห็นไหมเนี่ยคือมันสามารถมีวิธีแบบพลิกแพลงได้เยอะนั่นเองแต่ว่าเยอะหรือน้อยอยู่ที่การ์ดนะครับการ์ดยิ่งเยอะก็ยิ่งได้เยอะนั่นเองอ่ะหวังว่าน่าจะเป็นแบบเคลียร์ๆคร่าวๆนะเดี๋ยวผมจะลงพยายามจะลงบ่อยๆแล้วกันสำหรับ PVP นั่นเองนะครับ